หนูแอบมองพี่ทำไมคะ
ขอจูบด้วยไหมคะ
อะไรนะคะ
หม่อมฉันบอกว่า ขอจูบได้ไหมเพคะ
ได้ค่ะ ทำไมจู่ๆถึงอยากจูบพี่ล่ะคะ
ก็ตั้งแต่เกิดเรื่องอะท่านหญิงไม่แตะต้องตัวหม่อมฉันเลย หม่อมฉันก็สงสัยสิว่าเป็นเพราะที่ฉันลาออกตอนนั้นหรือเปล่า หรือว่าท่านหญิงโกรธที่หม่อมฉันทำให้เจ็บตัวแบบเนี้ยหรือว่าเบื่อหม่อมฉันแล้ว
พี่ไม่เคยโกรธหนูค่ะ แล้วชาตินี้ทั้งชาติอะพี่ก็ไม่มีวันเบื่อเมียตัวเองได้หรอก
เดี๋ยวหม่อมฉันเปลี่ยนผ้าพันแผลให้นะเพคะ
อืม จากนี้ไปอย่าใช้คำพูดแบบนี้กับพี่อีกได้ไหมคะ
แบบไหนเพคะ
มันแบบเหมือนหนูกำลังพูดกับเจ้าเลย
ก็ท่านหญิงเป็นเจ้า
แต่พี่ก็เป็นคนของหนูด้วยนะคะ
เดี๋ยวหนูเปลี่ยนผ้าพันแผลให้ค่ะ ไม่ต้องกลัวนะ หนูจะทำเบา
ได้เลย
ๆ แสบนิดนึงนะ เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บค่ะ
อย่าไปดื้อที่ไหนอีกนะ เป็นห่วงนะรู้ไหม
อืม
แผลใหญ่จังเลย
เดี๋ยวก็หายแล้ว
แน่นไปไหมคะ
ไม่แน่นค่ะ
เพียง พรุ่งนี้หายแน่เลย
ขอบคุณนะคะ คนเก่ง
เอ่อ เดี๋ยวหนูไปเก็บผ้าพันแผลก่อนนะคะ